พอดี แหล่งรวมผลิตภัณฑ์ฟ้าทลายโจร สนใจสั่งซื้อได้ทาง พอดี call center ศูนย์ สอง หก สาม สาม ห้า สาม ห้า สาม หรือทาง ไลน์ แอท พอดี call center
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการคุยคุยหุ้นนะคะ ประจำวันจันทร์ที่ สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ค่ะ วันนี้อยู่กับคุณสุนันท์ศรีจันทราและดิฉันจันทนาฤดีฤดีสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ คุณสุนันท์ค่ะ
สวัสดีครับ พบการต้อนรับสัปดาห์ใหม่ วันนี้จะไปไหนนะตลาดทุน
ค่ะ
ประเมินลำบากเหมือนกันนะครับ เพราะว่านี่ย่างเข้าสู่สัปดาห์ที่สามแล้วนะครับ ที่ดัชนีเนี่ยแกว่งตัวในกรอบแคบๆอยู่แถวๆนี้นะครับ
ค่ะ
บวกลบกันไม่กี่จุดนะฮะวันวันหนึ่ง ก็วันนี้ถ้าดูปัจจัยแวดล้อมแล้วก็มีโอกาสแกว่งตัวขึ้นเหมือนกัน แต่ขึ้นในกรอบแคบๆนะฮะ ไม่มีปัจจัยที่นำที่ชัดเจน มาดูสถานการณ์ตลาดหุ้นต่างประเทศกัน
ค่ะ
ดาวโจนส์เมื่อวันศุกร์เนี่ยทะยานขึ้นมา หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้า จุด แต่ราคาน้ำมันอ่อนตัวลงไป แปดสิบ เซนต์นะครับ ส่วนตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่วันนี้รายงานล่าสุดไป ก็เป็นตัวเลขที่แนวโน้มทรงๆตัวแบบลดลงนะ แกว่งตัวลงอ่ะ หกพันสามร้อยสี่สิบสาม ราย เสียชีวิต สี่สิบห้า ราย ส่วนความเคลื่อนไหวของนักลงทุนต่างชาติ ก็บอกว่ายังจับทิศจับทางไม่ถูกนะ เดี๋ยวซื้อเดี๋ยวขาย แต่ก็ไม่ได้ขายรุนแรงนะครับ เมื่อวันศุกร์นี้ก็แบบถ้าไม่ซื้อไม่ขายเลย น้อยมากตัวเลข เราก็หวังว่าต่างชาติจะกลับมา แล้วก็มาขับเคลื่อนดัชนีให้ไปทะลุ หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุด หรือมีโอกาสใกล้ๆ หนึ่งพันเจ็ดร้อย จุดนะฮะ แต่ว่าต่างชาติความหวังของเราแรงซื้อเป็นกองหนุนเนี่ย ก็ยังไม่กลับมาอย่างชัดเจนนะครับ
ค่ะ
เอาวันนี้จะมีเรื่องการประชุมของธนาคารไทยพาณิชย์เนี่ยนะฮะ ที่จะปรับโครงสร้างธุรกิจ
ค่ะ
แล้วจะมียานแม่ S เอส ซี บี เอ็กซ์
วี บี เอ็กซ์ ค่ะ
เป็นยานแม่นะ ก็เดี๋ยวผู้ถือหุ้นคงประชุมแล้วก็คงโหวตผ่านนะครับ ไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงจากความคาดหมาย ส่วนหุ้นที่ร้อนๆนะครับ เมื่อวันศุกร์เนี่ยก็ร้อนต่อเนื่องจากวันพฤหัส แล้วหุ้นตัวนี้เนี่ย มันหลุดจากจอเรดาร์ไปนานนะ หลุดจากความทรงจำมาเลยนะครับ
ค่ะ
แบม บริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัด
ค่ะ ค่ะ
ประกาศผลประกอบการไตรมาสที่สามเมื่อวันพฤหัสบดีตอนเที่ยง ตอนพักการซื้อขายภาคเช้านะครับ ก็ราคาก็พุ่งขึ้นมาขานรับเลยเพราะว่าผลกำไรเนี่ยเติบโตกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ เมื่อเทียบกับระยะเดียวกันปีก่อน แล้วนักลงทุนก็กลับมา เก็งกำไรกันอย่างคึกคัก แต่เสียดายนะ ไปดูแล้วอ่านบทวิเคราะห์ของโบรกเกอร์ สิบแห่งนะฮะ
ค่ะ
ราคาเป้าหมายเนี่ยไม่ได้ไกลจากราคาปิด ที่ ยี่สิบบาทสามสิบ เมื่อวันศุกร์เลยนะครับ เพราะราคาเป้าหมายเนี่ยเขาตั้งไว้ ต่ำสุด ยี่สิบ
ค่ะ
ในโบรกเกอร์สิบเบอร์นะเท่าที่ไป
ค่ะ
รวบรวมมา ก็ขึ้นสูงสุดเนี่ยราคาเป้าหมายสูงสุด ยี่สิบสี่บาทห้าสิบ ราคาเฉลี่ย ยี่สิบเอ็ดบาทหกสิบเจ็ด หกสิบเจ็ด สตางค์ ก็ไปดูใน ไอ เอ ในสรุปข้อสนเทศเลยนะฮะของของเบอร์แบงก์แล้วก็ไปดูแล้วโบรกเกอร์แต่ละเบอร์เนี่ย
ค่ะ
ที่ไหนเขาให้เท่าไหร่ ดังนั้นเนี่ยนะฮะความร้อนแรงที่กลับมาแจ้งเกิดใหม่ของแบม คงไปไม่ได้ไกลจากนี้เท่าไหร่นะครับเพราะเดี๋ยว
ค่ะ
มันก็จะเต็มมูลค่าบางแห่งก็ให้เต็มถือว่าราคานี้เป็นราคาเต็มมูลค่าตามปัจจัยพื้นฐานเลยนะครับ อ้าววันนี้สำหรับนักลงทุนนะครับคิดว่า ก็ยังวางกลยุทธ์การลงทุนลำบากเหมือนกัน ต้องใช้แบบ กลยุทธ์ในช่วงสั้นๆคือขึ้นมาตั้งนานก็ขายทำกำไรนะครับ หลุดลงไปก็รอจังหวะช้อนซื้อเท่านั้นเองยังทำอะไรมากไม่ได้แต่ว่าพอร์ตเนี่ย
มากไม่ได้
ไม่ใหญ่ ลดพอร์ตไว้ นะคือเล่นน้อยๆนะ นะสำหรับนักเก็งกำไรที่แบบ แหมมันไม่ไม่มาซื้อขายแล้วมัน ดูดูเหมือนว่าชีวิตประจำวันมันขาดอะไรไป อดไม่ได้เนี่ยก็ต้องแบ่งพอร์ตออกมาเพราะว่าใช้พอร์ตเยอะๆนะวงเงินเยอะๆตอนนี้มัน โอกาสทำกำไรช่องว่าง มันแคบ
มันน้อยอ่า ค่ะ
ครับเรามาดูข่าวกันครับวันนี้มีข่าวอะไรบ้าง
ค่ะ อ่าก็พูดถึงแบมเนี่ยนะคะก็นอกเหนือจากเรื่องของผลประกอบการที่ออกมาแล้วเนี่ยนะคะก็มีการคาดหมายแล้วค่ะว่าน่าจะเป็นหุ้นที่อยู่ในความสนใจของนักลงทุนต่างชาติอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะว่าก่อนนี้เนี่ยมีการประมาณการหรือคาดการณ์ว่าหลังจากที่ เอ็ม เอส ซี ไอ Rebalance เนี่ยนะคะมีการปรับน้ำหนักการลงทุนเนี่ยนะคะในหุ้นไหนจะมีหุ้นเข้าหุ้นออกซึ่งปรากฏว่าแบมเนี่ยถูกคาดหมายหรือคาดการณ์ว่าน่าจะถูกคัดออกนะคะจาก เอ็ม เอส ซี ไอ ในรอบนี้แต่ปรากฏว่าพอประกาศออกมาจริงๆแล้วแบมยังอยู่ต่อนะคะเพราะฉะนั้นก็เลยทำให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยก็น่าจะมีการกลับเข้ามาลงทุนในแบมอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าหากว่าไปดูในเรื่องของการซื้อขายของบัญชี เอ็น วี ดี อาร์ นะคะซึ่งก็ถือเป็นทางเลือกหนึ่งของนักลงทุนต่างชาติในการซื้อหุ้นไทยเนี่ยนะคะข้อมูลเมื่อวันศุกร์เนี่ยปรากฏว่าสิบอันดับหุ้นที่นักลงทุนต่างชาติซื้อสูงสุดอันดับหนึ่งก็คือแบมนั่นเองค่ะไหนๆก็พูดเรื่องของ เอ็ม เอส ซี ไอ แล้วนะคะก็ถือว่ามันก็มีผลต่อตลาดหุ้นแต่ว่าก็ไม่ได้มากนะคะก็เป็นไปตามที่คาดการณ์เป็นส่วนใหญ่ค่ะอย่างบริษัทหลักทรัพย์โนมุระพัฒนสินเนี่ยนะคะก็บอกว่าที่ เอ็ม เอส ซี ไอ Rebalance Update เนี่ยประกาศรายชื่อหุ้นชุดใหม่แล้วทั้งหมดจะมีผลในวันที่สามสิบพฤศจิกายนนี้ค่ะโดย เอ็ม เอส ซี ไอ Thailand ถูกลดน้ำหนักลง ศูนย์จุดศูนย์สอง ศูนย์สองเปอร์เซ็นต์ นะคะอยู่ที่ระดับ หนึ่ง จุดหกสี่เปอร์เซ็นต์ คิดเป็นแรงขาย เจ็ดสิบสาม ล้านเหรียญ ถือเป็นจิตวิทยาเชิงลบค่ะ เพียงแต่ว่าถ้าไปดู เอ็ม เอส ซี ไอ Global Standard Index ของไทยไม่มีหุ้นเข้าแล้วก็ออกใหม่ แต่มุมมองกลยุทธ์นั้นมองเป็นบวกค่ะ เพราะว่าบริษัทบริหารสินทรัพย์กรุงเทพพาณิชย์จำกัดหรือว่าแบมแล้วก็ราชกรุ๊ปนะคะ คาดว่าจะฟื้นฟื้นตัวขึ้นมาหลังจากพลิกโผไม่หลุดออกจากดัชนี ส่วน เอ็ม เอส ซี ไอ Small Cap ของไทยก็มีหุ้นเข้าใหม่ สาม ตัวก็คือเงินติดล้อ บี อี ซี World แล้วก็ Tip Group Holding แล้วก็จะมีหุ้นถูกคัดออกในรอบนี้ก็คือเถ้าแก่น้อย Food and Marketing หรือว่า ที เค เอ็น นอกจากนี้นะคะ เอ็ม เอส ซี ไอ ยังประกาศลดน้ำหนักหุ้นไทย สิบ หุ้นนะคะ ก็มี ซี พี ออล ปตท ปูนซีเมนต์ไทย เอ โอ ที การท่าอากาศยาน กรุงเทพดุสิตเวชการ หรือ บี ดี เอ็ม เอส Advanced Info Service ปตท.สำรวจและผลิตปิโตรเลียม พี ที ที Global Chemical Delta Electronics Gulf Energy Development นะคะ ถูกลดหุ้นละ หกจุดสี่ ล้านเหรียญถึง สอง ล้านเหรียญค่ะ ส่วนทางด้านของ ฟุตซี่ Rebalance เองก็ต้องติดตามกันต่อหลังจาก เอ็ม เอส ซี ไอ ประกาศไปเรียบร้อยแล้ว เราก็ต้องมาให้น้ำหนักกันต่อที่ ฟุตซี่ Rebalance ที่จะประกาศรายชื่อหุ้นเข้าออกในวันที่ สิบเก้า พฤศจิกายนนี้ แล้วก็จะมีผลต่อราคาปิดในวันที่ สิบเจ็ด ธันวาคมนะคะ แต่ว่าก็ยังไม่มีการคาดการณ์ว่าหุ้นตัวไหนจะถูกเข้า หุ้นตัวไหนจะถูกคัดออกค่ะ ส่วนบริษัทหลักทรัพย์ เอเชียพลัส นะคะ ให้น้ำหนักไปที่การที่ เอ็ม เอส ซี ไอ ประกาศนำหุ้นไทยเข้าคำนวณในดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Global Small Cap สาม ตัวก็อย่างที่บอกไปก็คือมีติดล้อ บี อี ซี นะคะ แล้วก็ทิป แล้วก็คัดออกหนึ่งก็คือ ที เค เอ็น และมีผลบังคับใช้ราคาปิดในวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้ โดยบล.เอเชียพลัสเขาบอกว่าจากสถิติในอดีตเนี่ยพบว่าราคาหุ้นที่ถูกเข้าคำนวณในดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ มีโอกาสปรับตัวเพิ่มขึ้นตั้งแต่วันที่ประกาศจนถึงวันที่มีผลบังคับใช้ก็คือวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนะคะ โดยเฉพาะในช่วงปีหลังๆ นักลงทุนให้น้ำหนักกับประเด็นนี้มากขึ้น โดยในช่วง สอง ปีก็คือปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ หุ้นที่ถูกคัดเลือกเข้าคำนวณดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ Global Small Cap ให้อัตราผลตอบแทนเฉลี่ย ห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ และมีความน่าจะเป็นที่ให้ผลตอบแทนเป็นบวกราว เจ็ดสิบสองเปอร์เซ็นต์ แต่ราคาจะค่อยๆลดลงหลังจากถูกนำเข้าคำนวณดัชนีแล้ว ขณะที่หุ้นถูกคัดออกก็มีโอกาสปรับตัวลงแรงก่อนวันเข้าคำนวณจึงแนะนำหลีกเลี่ยงในช่วงสั้นค่ะ นี่ก็เป็นคำแนะนำมาจากโบรกเกอร์นะคะ ถึงเรื่องของประเด็นเรื่องของ เอ็ม เอส ซี ไอ ค่ะ ที่จะมีผลราคาปิดก็คือวันที่ สามสิบ พฤศจิกายนนี้นะคะ ระหว่างนี้หุ้นที่ถูกนำเข้าไปคำนวณใหม่ก็ให้จับตามองดูค่ะ
ครับครับนี่เป็นคำแนะนำที่ที่เรียกว่า มีข้อมูลสนับสนุนนะครับ เพราะว่าการเข้าออกของดัชนี
ค่ะ
เอ็ม เอฟ ซี ไอ ของหุ้นในแต่ละตัวนะไม่ว่าเข้าหรือออกเนี่ยมีผลบวกผลลบนะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่า ถ้า เอ็ม เอส ซี ไอ นำเข้าไป ก็นักลงทุนต่างชาติจะกระตุ้นความสนใจนักลงทุนต่างชาติเนี่ยบางทีนี่ที่เขาลงทุนโดยอิงดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ เขาจะต้องเพิ่มน้ำหนัก คือต้องไปซื้อหุ้นในตัวที่เข้ามาเนี่ยนะฮะ เพื่อไปถ่วงน้ำหนักในพอร์ตของเขา
ค่ะ
แต่ว่าหุ้นที่ถูกคัดออกจะขายทิ้งนะฮะ เพราะว่ามันไม่ผลต่อการคำนวณผลตอบแทน ของพอร์ตเขาที่อิงกับอ้างอิงกับความเคลื่อนไหวของดัชนี เอ็ม เอส ซี ไอ เหมือนกับกองทุนที่มาลงทุนในเซ็ตห้าสิบหรือเซ็ตร้อยเหมือนกันครับ
ค่ะ
คือเขาจะต้องซื้อหุ้นถ่วงน้ำหนักหุ้นที่เข้าคำนวณในเซ็ตห้าสิบ เช่นมีน้ำหนักในการคำนวณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ เขาพยายามซื้อหุ้นตัวนั้นให้ได้ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ของพอร์ต คือค้าไปนะฮะ เพราะว่าไม่อยากให้ตกขบวนถ้าเกิดว่าลงทุนโดยอ้างอิงกับดัชนีเซ็ตห้าสิบสมมติว่าเซ็ตห้าสิบในปีนี้ปรับตัวขึ้น สิบห้าเปอร์เซ็นต์
ค่ะ
เกิดค่าผลตอบแทนสัก สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย มันเสียหายนะครับ ก็บริหารแสดงว่าบริหารพ่ายแพ้
ค่ะ
ตัวดัชนี นี่ก็เหมือนกันนะครับ เอ็ม เอส ซี ไอ ดังนั้นในคำแนะนำว่าให้ซื้อหรือขาย หุ้นที่จะ ถูกบรรจุเข้าในการคำนวณ เอ็ม เอส ซี ไอ หรือถอดออกจากน้ำหนักในการคำนวณ มีผลนะครับ
ค่ะ
มันจะมาซึ่งแรงซื้อแรงขายจริงๆแล้วก็นักลงทุนไปอ่านดูรายละเอียดให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวบางทีบอกเอ๊ะทำไมหุ้นลงอ่ะ
อืม
ก็นี่แหละเหตุผลส่วนหนึ่งนะเรื่อง เอ็ม เอส ซี ไอ
ใช่
ก็เหมือนกับที่เราจะเข้าจะออก หุ้นที่เข้าคำนวณในดัชนีเซ็ตห้าสิบ เซ็ตร้อยเหมือนกันครับ
ใช่
อ่านี่ก็ตัวอย่างให้เห็นภาพ
ค่ะ
ครับ
ค่ะก็เดลต้านี่นะคะก็เป็นตัวอย่างที่ทำให้เราเห็นมาแล้วก่อนหน้านี้นะคะ
ครับ
ที่จะว่าจะถูกคำนวณ ออกจากเซ็ตห้าสิบแล้วก็เซ็ตร้อยนะคะแต่เดี๋ยวสุดท้ายก็เดี๋ยวต้องรอว่าตอนนี้ก็ดูเหมือนว่านักลงทุนก็เริ่มตั้งตัวแล้วก็เดี๋ยวรอคำประกาศอย่างเป็นทางการอีกครั้งหนึ่งนะคะสำหรับตัวเดลต้าก็น่าจะมีความเคลื่อนไหวอีกครั้งหนึ่งค่ะเอาละค่ะมาดูหุ้นที่อยู่ต้องบอกว่าเป็นที่ชื่นชอบของโบรกเกอร์ส่วนใหญ่ในช่วงนี้นะคะให้น้ำหนักไปที่หุ้นกลุ่มนี้ก็คือกลุ่มธนาคารค่ะนอกจากเรื่องของผลประกอบการแล้วนะคะเรื่องของการปรับตัวต่างๆที่เห็นได้ชัดก็ เอส ซี บี เอส นะคะที่เป็นยานแม่ขึ้นมาแล้วเนี่ยก็ยังมีอีกปัจจัยหนึ่งก็คือเรื่องของธนาคารแห่งประเทศไทยที่มีการไฟเขียวให้จ่ายปันผลได้เพียงแต่ว่าจ่ายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะโบรกเกอร์ส่วนใหญ่ก็ประเมินแล้วก็มีมองไปในเชิงบวกต่อหุ้นในกลุ่มธนาคารซะเป็นส่วนใหญ่อย่าง เค ที บี เอส พี เองนะคะก็แนะนำให้ลงทุนหุ้นในกลุ่มธนาคารมากกว่าตลาดก็ปัจจัยก็มาจากเรื่อง ของการที่แบงก์ชาติอนุมัติให้จ่ายปันผลนะคะเพราะว่าเขามีมีมุมมองเป็นบวกและคาดว่าธนาคารไทยพาณิชย์หรือ เอส ซี บี ธนาคารกรุงไทย แล้วก็ธนาคารเกียรตินาคินเนี่ยน่าจะเป็นสามหุ้นธนาคารที่ได้รับประโยชน์จากประเด็นนี้มากที่สุด เพราะว่ามันสะท้อนให้เห็นถึงสถานะทางการเงินของกลุ่มธนาคารที่มีความแข็งแกร่ง แล้วก็พร้อมที่จะจ่ายปันผลได้ แล้วก็เป็นการปลดล็อกโดยไม่มีข้อห้ามในการจ่ายอัตราการจ่ายเงินปันผลเกินกว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม แต่ยังต้องจ่ายไม่เกิน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของกำไรสุทธิค่ะ ส่วน ทิสโก้ นะคะ ในมุมมองของบล. เค ที บี เอส ที นั้นมองไม่เห็นความแตกต่างหรือว่า เรียกว่าไม่ได้รับ sentiment เชิงบวกจากประเด็นนี้มากนัก เพราะว่า ทิสโก้ เองเนี่ยเขามีการจ่ายปันผลที่สูงมากอยู่แล้ว เพราะว่าเขาเป็น holding company ที่สามารถนำเงินปันผลจากบริษัทลูกมาจ่ายได้ ขณะที่ประเด็นเรื่องของการซื้อหุ้นคืนนะคะ ก็คาดว่า เอส ซี บี แล้วก็ เคแบงก์ มีโอกาสที่จะกลับมาซื้อหุ้นคืนมากที่สุด อ้างอิงจากรอบก่อนที่เคยซื้อหุ้นคืนยังคงน้ำหนักการลงทุนเป็นมากกว่าตลาดนะคะส่วนบริษัทหลักทรัพย์ทิสโก้เองเนี่ยเขาก็มีการประเมินอัตราการจ่ายเงินปันผลกรณีแบงก์จ่าย ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยนะคะ ก็คือเขาประเมินอย่างแบงก์ใหญ่ๆเอาไว้อย่างธนาคารกรุงเทพเนี่ยหรือว่า บี บี แอล คาดว่าจะจ่ายเงินปันผลในอัตรา เจ็ดบาทสี่สิบสตางค์ต่อหุ้น Dividend Yield เนี่ยอยู่ที่ สามจุดสองเปอร์เซ็นต์ จ่ายงวดครึ่งปีแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปแล้ว หนึ่ง บาทต่อหุ้นนะคะ เหลืออีก หกบาทสี่สตางค์ต่อหุ้นที่จะจ่ายในงวดครึ่งปีหลังของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ กสิกรไทยนะคะคาดว่าจะจ่ายปันผลในอัตรา เจ็ดบาทหกสิบสตางค์ต่อหุ้นหรือ Dividend Yield สองเปอร์เซ็นต์ จ่ายงวดครึ่งปีแรกปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ไปแล้ว ห้าสิบสตางค์ต่อหุ้นก็ยังเหลืออีกนะคะที่จะต้องจ่ายในงวดครึ่งปีหลัง แล้วก็ตัว เอส ซี บี ค่ะธนาคารไทยพาณิชย์นะคะคาดว่าจะจ่ายเงินปันผลในอัตรา ห้าบาทสามสิบสตางค์ต่อหุ้น Dividend Yield อยู่ที่ สี่เปอร์เซ็นต์ จ่ายงวดครึ่งปีแรกไปแล้วเนี่ยนะคะ หนึ่งบาทสี่สิบสตางค์ต่อหุ้นก็ยังเหลือ สามบาทเก้าสิบสตางค์ต่อหุ้นที่จะจ่ายในงวดครึ่งปีหลังค่ะส่วนบริษัทหลักทรัพย์ เอเชีย พลัส นะคะเขามองไปที่ตัว เอส ซี บี ค่ะว่ามีโอกาสที่จะจ่ายเงินปันผลพิเศษในปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หลังบอร์ดมีมติให้เสนอผู้ถือหุ้น เอส ซี บี เพื่ออนุมัติจ่ายเงินปันผลระหว่างกาลเป็นกรณีพิเศษจำนวน เจ็ดหมื่น ล้านบาท โดยสัดส่วน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะใช้ในการทำเรื่องการโอนธุรกิจการจัดตั้งบริษัทใหม่และการลงทุนใหม่เพื่อสร้างโอกาสทางธุรกิจและการเติบโต ส่วนเงินอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ก็จะเป็นเงินทุนหมุนเวียนและเก็บไว้จ่ายเงินปันผลในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ แล้วก็ทาง เอส ซี บี เองนะคะ เดี๋ยววันนี้ก็ไปติดตามนะคะ เพราะว่าเขามีการจัดการประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นเพื่อขออนุมัติการปรับโครงสร้างธุรกิจครั้งสำคัญนะคะ หลังจากที่เมื่อวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนที่ผ่านมาเนี่ย ที่ประชุมบอร์ดมีมติเดินหน้าปรับโครงสร้างธุรกิจใหม่ของกลุ่มไทยพาณิชย์ ภายใต้วิสัยทัศน์ยานแม่เทคคอมพานีนะคะและถ้าหากวันนี้นะคะ ที่ประชุมวิสามัญผู้ถือหุ้นผ่านมติดังกล่าว ในเดือนมกราคมจนถึงกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยนะคะผู้ถือหุ้นตอบรับการเสนอซื้อหลักทรัพย์จากบริษัท เอส ซี บี เอส ก็คือ หนึ่ง หุ้น เอส ซี บี ต่อ หนึ่ง หุ้น เอส ซี บี เอ็กซ์ นะคะ โดยผู้ถือหุ้นต้องตอบรับคำเสนอซื้ออย่างน้อย เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ และในเดือนมีนาคม สองพันห้ ร้อยหกสิบห้า หุ้น เอส ซี บี เอช ก็จะเข้าจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์แล้วก็จะมีการเพิกถอนหุ้น เอส ซี บี ในวันเดียวกัน รวมทั้งในเดือนมิถุนายนปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เอส ซี บี จะจ่ายเงินปันผลให้กับ เอส ซี บี เอช จำนวน เจ็ดหมื่น ล้านบาท เพื่อใช้ในการดำเนินการต่อไปค่ะ นี่เป็นการประมาณการคาดเดาไทม์ไลน์หลังจากนี้ไปนะคะ หลังการประชุมที่มีการขอมติอนุมัติจากผู้ถือหุ้นค่ะ คุณสุนันท์คะ
มติผู้ถือหุ้นนะครับคงโหวตผ่านหมดแล้วครับ
ค่ะ
ไม่เห็นมีประเด็น
น่าจะนะคะ
ครับ
ค่ะก็ถือว่าเป็นผลมองเป็นทางโอกาส แล้วก็การสร้างการเติบโตทางธุรกิจส่วนใหญ่ก็จะมองไปที่ทางเดียวกันนะคะ เพราะว่าเขาบอกว่าโครงสร้างของ เอส ซี บี เอช เนี่ยเขาจะแบ่งเป็นสองส่วนก็คือธุรกิจธนาคารไทยพาณิชย์ และกลุ่มธุรกิจใหม่ที่เราก็เพิ่งจะได้ยินไปที่เข้าไปดีลเรื่องของ Bitkub ขึ้นมานะคะ นี่ก็จะเป็นในส่วนของกลุ่มธุรกิจใหม่ของ เอส ซี บี เอช ค่ะ
เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะฮะ
เอาละค่ะอีกกลุ่มหนึ่งนะคะที่
บีครับ บี บีครับนี่ก็เป็นเพียงส่วนหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ของของยานแม่เป็นธุรกิจส่วนหนึ่งยังมีอีกเยอะแยะที่จะต้องทำโดยเฉพาะธุรกิจเกี่ยวกับการเงิน
ใช่ค่ะ
non bank
ใช่ค่ะ ค่ะใช่ที่เขาจะต้องลุกในหลายๆธุรกิจแล้วเขาก็ลุกในลักษณะของการไปจับไม้จับมือร่วมมือนะคะ กับ
อันนี้เรียนรัดเลยฮะ
เจ้าเดิมในตลาดอยู่แล้ว
อันนี้เรียนรัดเลยนะครับต้องถือว่าตอนนี้ธนาคารไทยพาณิชย์ลงทุนเยอะนะครับแต่ว่าก่อนหน้านี้ก็ลงทุนไปหลายหมื่นล้านนะฮะในเรื่องระบบเทคโนโลยีเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
ลงทุนไว้ก่อนนะรองรับไว้ก่อนนี่ก็เป็นแผนส่วนหนึ่งที่วางไว้เป็นนโยบายใหญ่ในเชิงรุกกันนะครับ
ค่ะ นะคะเพราะเขาจับไม้จับมือกับหลายบริษัทที่เราก็ได้เห็นความร่วมมือกันออกมาแล้วหลังจากนี้ก็คงต้องรอไปติดตามนะคะส่วนอีกกลุ่มธุรกิจหนึ่งนะคะก็ต้องบอกว่าเป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากเรื่องของสถานการณ์โควิดเพราะว่าคน work from home เพิ่มมากขึ้นเพราะเราก็ได้คุยเรื่องนี้กันมาหลายต่อหลายครั้งแล้วว่าจำนวนนักลงทุนหน้าใหม่ที่เพิ่มเข้ามาในตลาดอย่างรวดเร็วเนี่ยนะคะต้องบอกว่าโตขึ้นค่อนข้างจะสูงมากนะคะก็ทำให้ธุรกิจโบรกเกอร์ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจหนึ่งนะคะที่ก็กลับมาเติบโตได้อย่างเห็นได้ชัดเจนตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ที่เริ่มมีการ work from home มาจนถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะแล้วก็เริ่มมีการประกาศผลประกอบการออกมาแล้วนะคะสำหรับในส่วนของบริษัทโบรกเกอร์นะคะอย่างบริษัทหลักทรัพย์เมย์แบงก์กิมเองก็มีการรายงานกำไรไตรมาสที่สามออกมาหนึ่งร้อยแปดสิบสามล้านบาทเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน หนึ่งร้อยหกสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะและในรอบเก้าเดือนมีกำไรหกร้อยสามสิบเอ็ดล้านบาทแต่ว่าลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อน หนึ่งร้อยสามเปอร์เซ็นต์ ส่วนบล.เอเชียพลัสค่ะก็มีการรายงานกำไรไตรมาสสามออกมาหนึ่งร้อยเก้าสิบหกล้านบาทเพิ่มขึ้นจากช่วงเดียวกันของปีก่อน แปดสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ในรอบเก้าเดือนมีกำไรเจ็ดร้อยเจ็ดสิบเจ็ดล้านบาทลดลงจากช่วงเดียวกันของปีก่อน หนึ่ นึ่งเปอร์เซ็นต์ ค่ะ โดยรายได้หลักนะคะที่ก็มาหนุนกำไรให้เพิ่มขึ้นทั้งสองโบรกเกอร์เลยก็คือรายได้ค่านายหน้าซื้อขายทั้งหุ้นและก็อนุพันธ์รวมไปถึงรายได้ค่าธรรมเนียม ซึ่งค่านายหน้าซื้อขายถือเป็นรายได้ของธุรกิจหลักทรัพย์มากกว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของรายได้ทั้งหมด ทำให้มูลค่าการซื้อขายมีส่วนสำคัญกับรายได้ของธุรกิจดังกล่าวค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งธุรกิจนะคะที่ถือว่าก็มีการเติบโตขึ้นมาในช่วง สอง ปีนี้ค่ะ
ก็สิบเดือนแรกเท่าไหร่ล่ะ เกือบแสนล้านนะฮะต่อวันเฉลี่ยการซื้อขาย เป็นการค้า
มูลค่าการซื้อขาย
เป็นการค้าที่แบบว่ามีมูลค่ามหาศาลที่สุดในประเทศไทย
ค่ะ
วันนึงเกือบแสนล้านนะซื้อขายกันนะ
ค่ะ
แล้วก็เก้าหมื่นห้าพันล้านนะสิบเดือนแรก เฉลี่ยนะต่อวัน นี่คิดขาเดียวนะครับ คือมูลค่าการซื้อขายเนี่ย
ค่ะ
สมมติว่าวันละแสนล้านเนี่ยเขาคิดขาเดียวนะครับ คิดขาขายหรือขาซื้อเนี่ย ถ้ารวมกันนะนะทั้งซื้อทั้งขายด้วย เท่ากับสองแสนล้านนะ สมมติว่าเฉลี่ยวัน
อื ม
ซื้อขายกันหนึ่งแสนล้านเนี่ย
หนึ่งแสนล้านค่ะ
แล้วสมมุติว่าค่า ขั้นต่ำ ค่านายหน้าขั้นต่ำ ศูนย์จุดสองห้า ซึ่งไม่มีนะตอนนี้ แต่ส่วนใหญ่เนี่ยถ้าลูกค้ารายย่อยทั่วไปเนี่ย
ค่ะ
แล้วซื้อขายผ่าน เจ้าหน้าที่ marketing เนี่ย จะเสียค่านายหน้าเนี่ยประมาณ ศูนย์จุดสองห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือร้อยละหนึ่งสลึง เราคิดดูนะ
ค่ะ
ทั้งไปทั้งกลับเนี่ย เท่าไหร่ วันวัน
อืม
บางโบรกเกอร์นะครับใหญ่ๆเนี่ย มีรายได้จากค่านายหน้าซื้อขายเฉลี่ยต่อวันนะครับ สิบล้านนะครับ
อืม
สิบล้านอัพนะ โอ้โห มันจะอะไรขนาดนั้น วันหนึ่งเนี่ยกำไรนะ จากจากค่านายหน้าเนี่ย
ค่ะ
เออ ก็ก็ดูได้ทำไมหุ้น หุ้นบริษัทหลักทรัพย์เนี่ยจะไม่ได้รับความสนใจนะแต่ว่าเพียงแต่ว่าเขากลัวไงกลัวเดี๋ยวว่าล่มจะหดเพราะหดมันหด
และหลักทรัพย์ ค่ะ
หดจูเลยนะ
อ๋อใช่
เพราะการแข่งขันสูงเนี่ย
ตอนนี้ ค่ะ
มันเบียดกันไงมันแข่งกัน แล้วก็มากดค่ารายหน้ารายได้ค่านายหน้าให้มันลดลง
ค่าธรรมเนียม
อ่าคนก็เลยกลัวว่าเดี๋ยวแข่งขันมากๆเนี่ย นี่เป็นภาพหลอนตั้งหลายปีนะมันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
ความจริงแล้วหุ้นหลักทรัพย์เนี่ย ถ้าเกิดนิ่งๆอย่างนี้นะผลตอบแทนก็ดีนะครับ
ค่ะ
กำไรก็ดีด้วย แต่ว่าเพราะความกลัวในภาพหลอนในอดีตจากการแข่งขันเนี่ยทำให้คนไม่กล้าไป ไปลงทุนในหุ้นหลักทรัพย์อ่ะ
ลงทุน ค่ะ
อ่าไม่ใช่ไม่ใช่หุ้นที่จะถือกันยาวๆ แต่ทั้งๆที่หลายปีที่ผ่านมาก็พิสูจน์ว่ามันถือยาวได้นะถือหลายปีได้เหมือนกัน
ค่ะ อืม ก็ตอนนี้ก็เริ่มเห็นบ้างแล้วนะคะว่ามูลค่าการซื้อขายจากที่ระดับหลักแสนล้านก่อนหน้านี้ในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็เริ่มลดระดับลงมาเหลือประมาณ หกหมื่น กว่าล้าน เจ็ดหมื่น กว่าล้านน่ะนะคะแต่ว่าน่าก็จะเป็นไปตามสภาพบรรยากาศโดยรวมที่มันใกล้จะสิ้นปีแล้วด้วยนะคะแล้วก็หลายๆปัจจัยเข้ามาแต่ว่าก็ถือว่าหุ้นในกลุ่มหลักทรัพย์เนี่ยก็ยังถือว่าเป็นกลุ่มที่น่าสนใจนะคะเพราะว่าดูจำนวนของนักลงทุนหน้าใหม่ที่เข้ามาเปิดบัญชีเนี่ยเพิ่มขึ้นระดับหลักล้านบัญชีเลยนะคะจากปี
ครับ
สองพันห้าร้อยหกสิบสาม
ครับ
มาสู่ สองพันห้าร้อย หกสิบสี่ ค่ะ เอามาปิดท้ายนะคะที่การประกาศผลประกอบการที่วันนี้ก็น่าจะวันสุดท้ายแล้วก็น่าจะได้เห็นครบแล้วนะคะ และภาพรวมของไตรมาสที่สามเนี่ยว่าจะเป็นไปตามที่มีการคาดการณ์ของบรรดาโบรกเกอร์หรือไม่นะคะ เดี๋ยวคงได้คุยกันในช่วงท้ายรายการ แต่ว่ามาดูของบริษัทปตท.กันนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าปตท.ก็เปิดเผยกำไรไตรมาสที่สามออกมาแล้วนะคะโดยบริษัทและก็บริษัทย่อยมีกำไรจากการดำเนินงานก่อนค่าเสื่อมราคาและค่าตัดจำหน่ายต้นทุนทางการเงินและภาษีเงินได้ที่ หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นห้าร้อยยี่สิบสอง ล้านบาทเพิ่มขึ้นนะคะ สี่หมื่นสามพันห้าสิบเจ็ด ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้น หกสิบสามจุดแปดเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะโดยหลักก็มาจากกลุ่มธุรกิจปิโตรเคมีและก็การกลั่นตามการดำเนินงานที่เพิ่มขึ้นของธุรกิจปิโตรเคมีจากส่วนต่างราคาผลิตภัณฑ์ปิโตรเคมีกับวัตถุดิบนะคะทั้งสายโอเลฟินและก็อโรเมติกที่ปรับตัวสูงขึ้น ส่วนกำไรสุทธิในไตรมาสที่สามเนี่ยนะคะก็อยู่ที่ สองหมื่นสามพันหกร้อยห้าสิบสาม ล้านบาทเพิ่มขึ้น เก้าพันห้าร้อยสามสิบสาม ล้านบาทหรือเพิ่มขึ้น หกสิบเจ็ดจุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะส่วนเก้าเดือนแรกนะคะของปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ปตท.แล้วก็บริษัทย่อยนะคะก็มีกำไรสุทธิอยู่ที่ สามหมื่นสองพันหกร้อยหกสิบแปด ขออภัย สามแสนสองหมื่นหกพันหกร้อยแปดสิบห้า ล้านบาทเพิ่มขึ้น หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นสองพันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ล้านบาทหรือมากกว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากช่วงเดียวกันของปีก่อนค่ะอันนี้ก็ในส่วนของปตท.แล้วก็บริษัทย่อยนะคะที่ประกาศผลประกอบการออกมาค่ะ ก็ในกลุ่มพลังงานเองวันนี้ก็ต้องจับตานะคะพลังงานแล้วก็ปิโตรเคมีเพราะว่าในคืนวันศุกร์ราคาน้ำมันเองก็ปรับตัวลดลงไปแปดสิบเหรียญอ่าขออภัยแปดสิบเซนต์นะคะแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีเสียงคาดการณ์ว่าระดับราคาน้ำมันตรงนี้ถือว่าน่าจะสูงพอสมควรแล้วอาจจะได้เห็นเรื่องของการปรับฐานสำหรับทิศทางราคาน้ำมันด้วยค่ะคุณสุนันท์ครับ
ครับครับพีคแล้วนะผ่านจุดสูงสุดไปแล้วนะราคาน้ำมัน
ค่ะ ค่ะอืมใช่ค่ะเพราะฉะนั้นอาจจะ
แต่ว่าราคาขนาดนี้เราก็ โอ้โหหนักนะนี่ถ้ารัฐบาลไม่ลดพิเศษขึ้นมานะฮะก็โอ้โหเติมน้ำมันตอนนี้เนี่ยโดยเฉพาะดีเซลนะฮะ
ค่ะ
หลายตังค์นะ
ค่ะ
ครับ
ใช่ถ้าหากรัฐบาลไม่ตรึงราคาเอาไว้นะคะตอนนี้ก็น่าจะได้รับความเดือดร้อนพอสมควรเพราะว่าราคาน้ำมันก็ถือว่าเป็นต้นทุนของหลายๆกลุ่มธุรกิจเลยก็ว่าได้นะคะเรื่องของการขนส่งอีกค่ะเอาละค่ะมาปิดท้ายในช่วงนี้นะคะเราไปดูตัวเลขตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนวันศุกร์ที่ผ่านมาดัชนีปรับตัวบวกได้ทั้งสามตลาดนะคะโดยดาวโจนส์ก็ปรับตัวบวกไป หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดศูนย์แปด จุด เอส แอนด์ พี บวกไป สามสิบสามจุดห้าแปด จุดแล้วก็ NASDAQ บวกไป หนึ่งร้อยห้าสิบหกจุดหกแปด จุดค่ะได้แรงหนุนจากการปรับตัวเพิ่มขึ้นของหุ้นในกลุ่มเทคโนโลยีแล้วก็ขานรับแผนปรับโครงสร้างของบริษัทจอห์นสันแอนด์จอห์นสันนะคะแม้จะผิดหวังกับการเปิดเผยข้อมูลเศรษฐกิจของสหรัฐก็ตามส่วนตลาดหุ้นยุโรปนะคะส่วนใหญ่ปรับตัวในแดนบวกยกเว้นลอนดอนที่ปรับตัวลงไปค่ะโดยฝรั่งเศสบวกไป สาม สิบเอ็ดจุดแปดห้า จุด เยอรมันบวกไป สิบจุดเก้าหก จุด ในขณะที่ลอนดอนลงไป สามสิบหกจุดสองเจ็ด จุดนะคะ ถูกกดดันจากการร่วงลงของหุ้นที่เกี่ยวกับสินค้าโภคภัณฑ์ เพราะว่าดอลลาร์ที่แข็งค่าขึ้นมาฉุดราคาโลหะ แล้วก็ราคาน้ำมันให้ลดลงค่ะ สัญญาน้ำมันดิบเวสเท็กซัสนะคะลดลงไป แปดสิบ เซนต์ปิดที่ แปดสิบ เหรียญ เจ็ดสิบเก้า เซนต์แล้วก็เบรนท์ลงไป เจ็ดสิบ เซนต์ค่ะ ปิดที่ แปดสิบสอง เหรียญ สิบเจ็ด เซนต์นะคะ ส่วนทองคำเพิ่มขึ้น สี่ เหรียญ หกสิบ เซนต์ปิดที่ระดับ หนึ่งพันแปดร้อยหกสิบแปด เหรียญ ห้าสิบ เซนต์ต่อทรอยออนซ์ตลาดหุ้นไทยเราปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ หนึ่งจุดห้าศูนย์ จุดปิดที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบสามจุดเก้าสี่ จุด มูลค่าการซื้อขาย เจ็ดหมื่นสามร้อยห้าสิบเก้า ล้านบาทค่ะ ห้าอันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุด อันดับที่หนึ่ง เค-Bank นะคะ ลงไป หนึ่ง บาท ปิดที่ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด บาท อันดับที่สอง แบม ค่ะ เพิ่มขึ้นบาท ยี่สิบ ปิดที่ ยี่สิบ บาท สามสิบ สตางค์ อันดับที่สาม จี พี ออล ไม่เปลี่ยนแปลงที่ หกสิบห้า บาท ยี่สิบห้า สตางค์ อันดับที่สี่ เค ซี อี ลงไป ยี่สิบห้า สตางค์ ปิดที่ เก้าสิบ บาท เจ็ดสิบห้า สตางค์ และอันดับที่ห้า ปตท.ลงไป ห้าสิบ สตางค์ ปิดที่ สามสิบเจ็ด บาท ห้าสิบ สตางค์ สรุปการซื้อขายหลักทรัพย์ตามประเภทนักลงทุน กองทุนขายออกมา หนึ่งร้อยสี่สิบหก ล้าน โบรกเกอร์ซื้อไป หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบหก ล้าน ต่างชาติซื้อไป สองร้อยเก้าสิบ ล้าน และรายย่อยขายทำกำไรกันออกมา หนึ่งพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ล้านค่ะ
ย่อยตอนนี้เราจะ
ส่วนเอเชียค่ะ ค่ะ
เราจังหวะขึ้นมาก็ขายทำกำไรลูกเดียว
ใช่ค่ะ
เป็นไงครับเช้าวันนี้
ส่วนเอเชีย ค่ะ เอเชียเช้าวันนี้นะคะ ส่วนใหญ่ก็เป็นผันผวนในกรอบแคบนะคะ นิกเคอิโตเกียวบวกไป ศูนย์จุดสี่สี่เปอร์เซ็นต์ เซี่ยงไฮ้ลงไป ศูนย์จุดสามสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ฮั่งเส็งของฮ่องกงลงไป ศูนย์จุดสามห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ส่วนตลาดหุ้นไทยนะคะ เดี๋ยวตลาดหุ้นไทยเราก็เปิดเรียบร้อยแล้วนะคะ เราบวกต่อนะคะ จากวันศุกร์เราบวกไป ห้าจุดสองหก จุด อยู่ที่ระดับ หนึ่งพันหกร้อยสามสิบเก้าจุดสองศูนย์ จุด มูลค่าการซื้อขาย สามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้า ล้านบาท กลับมาดู ห้า อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงสุดกันนิดหนึ่งนะคะ อันดับที่หนึ่ง ปตท.ค่ะ บวกขึ้นมา ห้าสิบ สตางค์อยู่ที่ สามสิบแปด บาท อันดับที่สอง ซี พี เอฟ นะคะ ลงไป สี่สิบห้า สตางค์อยู่ที่ ยี่สิบสี่บาทแปดสิบอันดับที่สาม ซี ซี อี ที นะคะ บวกขึ้นมา สามสิบแปด สตางค์อยู่ที่ สามบาทสี่สิบสี่ สตางค์ อันดับที่สี่ ที แคป ค่ะ บวกขึ้นมา เจ็ดสิบห้า สตางค์อยู่ที่ สามสิบเจ็ด บาท และอันดับที่ห้า แบม นะคะ ไม่เปลี่ยนแปลง ยี่สิบ บาท สามสิบ สตางค์ค่ะ นั้นเดี๋ยวเราไปพักกันสักครู่ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าเรากลับมาดูทิศทางและแนวโน้มสัปดาห์นี้ค่ะ เราจะไปอย่างไรต่อค่ะ เราจะได้เห็น หนึ่งพันหกร้อยห้าสิบ จุดหรือไม่ พักกันสักครู่ก่อนค่ะ